Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words.
ตัวนั้นมันอยู่ไม่ค่อยติดบ้าน เสร็จแล้ว อาหารมันเหลวเหรอ อาหารไม่มีแล้วเหรอ อาลี่ อาหารไม่มีแล้วเหรอ ฮะ นานแล้วเหรอ ก็ว่าช้าแล้ว นึกว่าหลายวันแล้วจะไม่บอกเนาะ ไปซื้อใหม่ ซื้อไอ้นั่นนั่นแพงเลย ซื้ออาหารถุงถูก ได้เลยสั่งแทนเนาะ ตื่นเช้ามาก็ทำไมตาสีฟ้า ทางสนะ ตือ ทางสนะ ตือ เป็นหยังนะคือว่า เป็นหยังนะคือน่าฮักแท้ เป็นหยังนะคือน่าฮักแท้ กูเปิดเพลงนี่มันจะติดลิขสิทธิ์บ่ เคยลงคลิปแล้วติดลิขสิทธิ์ มันจะขึ้นชื่อเจ้าของเพลงมาบนคลิปฉันนะ นี่ ตั้งใจฟังดีๆ ช่วยจะได้ยินเสียงดนตรีสด <laughs> ซึ่งกูบอกเลยว่ากู <laughs> มึงพูดเหี้ยอะไรบ่ได้นะ เขาดีดอยู่บ้านเขาเนาะ เขาก็ไม่ได้ดีดยามวิกาลนะ เขาดีดตอนที่อากาศฮ้อนๆ ตอนที่แบบ <laughs> เออ ไม่พูดมากดีกว่า เราสิรีบเคลียร์งานให้เสร็จแล้วก็ไปเที่ยวเด้อสู วันที่ 7 นี้ไปเที่ยว ไม่สงขลาก็หาดใหญ่ ไม่รู้นะ พนันอีกทีหนึ่ง วันที่ 7 มีนาคมนะ ได้คิดว่าจะถ่ายคลิปด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้อัพลงวันไหน เพราะปกติเนี่ยถ่ายคลิปปุ๊บก็ต้องรอ 2 ถึง 3 วัน คือจริงๆ อะ ตัดคลิปอะมันไม่ถึงวันหรอกมึง แต่กูขี้เกียจ ขายของมันก็ปาไปทั้งวันเลย เวลามันบ่พอ นอน 8 ชั่วโมง ทำงาน คนอื่นเขาทำงาน 8 ชั่วโมง นอน 8 ชั่วโมง ใช้ชีวิต 8 ชั่วโมง นี่ทุกคน ทุกคนลองใช้ชีวิตแบบ 8 8 8 ดูสิ 8-8-8 นี่ก็คือ 8 ชั่วโมงนอน 8 ชั่วโมงทำงานและ 8 ชั่วโมงเที่ยวใช้ชีวิตอย่างเงี้ย เออ ตั้งแต่ตี 1 ตั้งแต่ตี 1 ถึงตี 8 ก็คือเวลาที่นอน แล้วเริ่มตี 8 ถึงบ่าย 4 4 โมงเย็นอะ เออ ตี 4 อะ 4 โมงเย็นอะ คุณก็เลิกงานนั่นแหละ ตั้งแต่ตี 8 8 หัวเช้าจะไปถึงตี 4 วันเย็น อ่ะทำงาน แล้วเริ่มตั้งแต่ตี 5 อ่ะตี 4 1 นาทีจนถึง <coughs> เที่ยงคืนคุณก็ไปเที่ยวสำหรับคนที่เที่ยวกลางคืนนะเออส่วนคนที่ทำงานกลางคืนก็สลับกัน ก็เที่ยวตั้งแต่ 8 จนไปถึงตี 4 วันเย็นหรือ 4 โมงเย็นน่ะ นั่นแหละก็เป็นเวลาเที่ยวแล้วก็เริ่มทำงานตั้งแต่ตี 5 จนไปถึงเที่ยงคืน ใช้ชีวิต8-8-8 ดู บางคนบอกว่าทำไมต้องใช้ชีวิตเป๊ะเบอร์นั้นเอาจริงมันดีนะเว้ย พยายามทำให้ได้อยู่ พยายามจัดสรรเวลาอยู่ แต่ตอนเนี้ยเป็นคนหนึ่งที่จัดสรรเวลาได้เหี้ยมาก แม่งแบบมีแฟนนะคุยกับแฟนวันไม่ถึง <laughs> 10 นาที <laughs> คือมันเป็นที่กูนี่แหละ เออเขาว่าเลือกเวลาไม่ได้หรอกว่าแบบ เออเขาทำงานแบบนั่นน่ะเขาเลือกเวลาไม่ได้แล้วเขาจะมาคุยกับฉันตอนไหน เจอฉันตอนไหนอย่างเงี้ย แต่พอเป็นกูอ่ะคือกูเลือกได้ไงเพราะกูแบบเจ้านายตัวเอง แต่สิ่งที่กูแบบเป็นปัญหาก็คือ เลือกไม่ได้สักที คือมันเป็นทำงานที่แบบว่ามันไม่มีเวลาตายตัวค่ะ มันแล้วเราสามารถหยุดได้นะเออหยุดแบบไม่ทำสักวันนี้ได้ แต่สิ่งที่เราจะได้รับก็คือ มึงขาดทุนนะจ๊ะเออเพราะว่า วันที่แล้วเวลาทุกบาททุกเอ้ยวันที่ แล้วก็เวลาทุกนาทีมันเป็นเงินเป็นทอง เออ แต่ถ้าวันใดที่แม่งจำเป็นจริงๆฉันป่วยแบบใกล้จะตุยอ่ะ ก็ต้องหยุด เคยหยุดงานมากสุดก็ครึ่งวัน <laughs> ไม่ได้เปิดจอสักวันนี้กูแบบ oh my god ก็คิดดูคนที่มันลงทุนน่ะนะคือมีทีมงานคือกันแหละแต่แบบจะปล่อยคนอื่นทำอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ เราแบบจะเป็นเจ้าคนนายคนมันก็ต้อง ขยันขยันหน่อย จะรับแต่คนอื่นไว้ใจคนอื่นอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เออของของเราอะนะ เคยเห็นไหมแบบคนที่ทำธุรกิจใหญ่ๆแล้วก็แบบไว้ใจลูกน้องไว้ใจผู้จัดการอย่างเดียวตัวเองไปเที่ยวต่างประเทศกลับมาเยี่ยมแม่งเจ๊งมีนะคะ มีให้เห็นทั่วกัน ไม่ต้องแบบอะไรอะไรเลย มีให้เห็นเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเราจะทำตั้งใจทำอะไรสักอย่าง ถ้ามันมากเกินก็ต้องหาผู้ช่วย แต่การที่เราหาผู้ช่วยมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องสบายขึ้น มันก็แค่ เออ มันสบายขึ้น แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเราเนี่ย จะต้องปล่อยละเลย แล้วก็ให้ทางเขาทำอย่างเดียว YouTube ตอบเมลนะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ บอกตรงๆว่าช่วงนี้ YouTube แม่งปัญหาเยอะแยะเกอะแกะมากเลยจริงๆ แล้วก็แบบก็ต้องรับให้ได้นะ ต้องหาวิธีแก้กันไป แก้ไม่ได้ก็น็อกแค่นั้น โอเค เดี๋ยวไปเอา iPad แป๊บ บอกตามตรงนะว่าไม่เคยไปเปิดให้ใครรู้เลยว่าทำงานแบบไหน ทำงานเกี่ยวกับอะไร แต่วันนี้ทุกคนที่ดูคลิปนี้เป็นคนที่โชคดีมากๆ เพราะเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูค่ะ และสิ่งที่ข้อยจะให้สูดูต่อจากนี้มันก็คือหน้าร้านนั่นเอง นี่ อันนี้คือหน้าร้านของเรานะคะ หน้าร้านก็คือเหมือนร้านค้านั่นแหละ แต่อันนี้จะเป็นร้านค้าออนไลน์ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือ Facebook นั่นแหละ อันนี้พื้นหลังหรือที่เรียกกันว่าปกเครดิตไง ตั้งแต่ทำมาก็ใช้อยู่สองอันเนี่ย อันนี้เริ่มตั้งแต่ปี 2564 นะ แล้วก็พอเป็นปี 2565 ก็เปลี่ยนใหม่ จนมาถึงตอนปัจจุบันปี 2568 ก็ใช้อันนี้อันเดิมนะคะ เครดิตตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 4,000 เลย เป็นเราลงด้วยประมาณไม่ถึงพันนะ แล้วก็เป็นลูกค้าอัพให้ก็ 3,000 ตั้งแต่จะบอกว่าตั้งแต่ช่วงแรกๆอะ เป็นคนหนึ่งที่บ้าเครดิตมาก อัพงานตลอด อัพแบบอัพเครดิต ขอเครดิตจากลูกค้าเงี้ย บวกหนึ่งให้หน่อยนะคะ ถ้าประทับใจนะ รีวิวตามความเป็นจริงได้เลยเงี้ย ปัจจุบันนี้กูบ่แคร์แล้วค่ะ ใครสิบวกบ่บวกอะไรของมึง คือรับเงินเอาของไป จบ แยกย้าย <laughs> นี่นะคะ จะเป็นอย่างนี้นะ นี่คือรีวิวเนาะ เห็นไหม จะมีการขายประมาณนี้เลย อันนี้ให้ดูได้เพราะว่าปิดสินค้าไปแล้ว เห็นไหม ก็จะมีเมล รหัส แล้วก็วันที่จะหมดอายุ อันนี้จะเรียกเขาว่าสินค้าที่เขาอะมาเช่าจากเรา สินค้าและบริการนั่นเอง นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Netflix นะคะทุกคน ประมาณนี้เลย เห็นไหม ก็จะมีเมล มีรหัส มีโปรไฟล์ มีวันหมดอายุเช่นกัน อ่ะ ถ้าพูดให้ดูเป็นสินค้าก็จะไม่รู้ งั้นเดี๋ยวเรามาดูของจริงกัน นี่เห็นไหม ถ้าเราเข้าแอปนะ Netflix ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม <laughs> อันนี้ก็คือหน้าจอนะ คือกันนี่ คือจอที่ 1 ที่ 2 3 4 5 แล้วแต่ว่าลูกค้าสิได้จอใดไป ลูกค้าจะบ่มีสิทธิ์เลือกจอเด้อจ้ะ ทางเราจะเลือกจอให้ตามลำดับคนที่มาซื้อเนาะ จะมาซื้อคนแรกก็ได้จอแรก เอ้ย จะได้จอ 5 ไป เริ่มต้นขายจอ 5 ก่อน จอ 5 เสร็จจอ 4 3 2 1 จอ 1 จะเป็นแบบทีวี จะสามารถดูทีวีได้ ก็จะราคาแพงกว่าอันอื่น ส่วนอันอื่นก็ราคาเท่ากันนะคะ 1 วัน 10 บาท 7 วัน 35 30 วัน 100 เดียว 30 วันจะมี 3 เกรด เกรดที่ 1 100 บาท ดูได้แค่มือถือ iPad แท็บเล็ต คอม ส่วนแพงขยับขึ้นมาหน่อย 170 ดูบนทีวีได้ เอ้ย ไม่ใช่แล็ปท็อปดิ โปรเจคเตอร์ได้อะ แล้วก็สูงสุดก็จะเป็นโปรไฟล์เสริม โปรไฟล์เสริมจะมีหนึ่งจอ แบบนี้ นี่ จะมีแบบจอเดียวอย่างงี้ จอเดียวนี่คือแบบส่วนตัวหลายหลาย ส่วนตัวจริงๆ <laughs> ไม่มีใครเข้าจอได้ เห็นไหม ไอ้ลูกค้ามาเนี่ยแป๊บนึง นี่แหละคืองานก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วถามว่าทำไมมีตังค์เยอะจังเนี่ย จริงๆ ไม่ได้มีตังค์เยอะเลยนะเว้ยมึง ไปเอาความเข้าใจนี้มาจากไหน เพียงแค่ว่าพอมีแล้วคือเราขายสินค้าหลากหลายทุกอย่างในแผนกนี้เลย ก็คือขายครบจบในร้านเดียวเลยนะคะ มันก็ทำให้มีรายได้เข้ามาเยอะมาก แต่กว่าจะมาถึงตรงนี้ก็ใช้เวลาหาความรู้มากเหมือนกัน กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ <laughs>